พามาดูคาเฟ่ลับที่เวียดนามค่ะ
กว่าจะมาถึงนะโอ้โหทางแบบ
วิวสวยมาก มีหมอกด้วยด้านหน้า
โอ้โหมองเห็นภูเขาตรงนู้นเลยโอ้โห
อันนี้เป็นร้านไอติมตุรกีนะครับอยู่ที่เวียดนาม
วิวสวยมากคุ้มค่ามาก
เอ๊ะเห็นไหมข้างล่างนี่เป็นอะไรนะร่องน้ำเนาะเป็นแม่น้ำเนาะข้างล่างเนาะโอ้โหตรงนู้นคือยอดเขาฟาซิปันอยู่ตรงนู้นโอ้โหเราขึ้นมาสูงมากเลยนะ
เออ สูงมาก
ดาวเราคำนวณให้หน่อย50,000นี่ตกคนละประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้เราเสียค่าเข้าไปคนละ 50,000 50,000 ดองนะครับ
50,000 50,000 ดอง 74 บาท
74 บาทไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะข้างล่างก็มีข้างล่างก็มีอุ้ยไกลไปถึงนู่นเลยอ่ะ
ข้างล่างก็มี อยู่ที่ว่าเราจะเดินไหวไหมเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวพามาดูวิวตรงนี้กันนะครับคาเฟ่เบสวิวนะครับอยู่ที่ซาปาเวียดนามชิลเลยนะดาว
Xin chào.
เป็นคาเฟ่ที่วิวสวยมากครับข้างหลังเรานี่ก็คือเป็นภูเขา มีแม่น้ำอยู่ตรงกลางแล้วก็มีนาขั้นบันได ที่เราเห็นฝั่งโน้นนะครับก็คือยอดเขาฟาซิปันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เบสวิวใครมาเที่ยวซาปานะครับลองมากันได้นะที่นี่นะครับสวยมากขี่มอเตอร์ไซค์มาได้นะครับจากตัวเมืองซาปาก็ประมาณ15 นาที ให้ดูตรงนู้นเป็นธงเวียดนามนะครับกำลังปลิวไสวเลยสวยมาก ตรงนี้เป็นมุมนั่งเล่น ดาวกำลัง <laughs> ชิลอยู่กับ น้องน้องอะไรนะดาวน้องซาปา
น้องซาปา น้องซินจาวดีกว่า
น้องซินเจ้า <laughs> อันนี้ผมสั่งน้ำเป็นโกโก้มาแก้วนี้เท่าไหร่นะดาวนะ
น้องซินจาว 60,000
60,000 ดอง 60,000 ดองก็ประมาณ80 กว่าบาทแล้วดูวิวซะก่อนอลังการมากโหยเป็นกาแฟที่วิวดีมาก เป็นร่องเขานะครับเนี่ยอารมณ์แบบเหมือนสวิตเนาะเป็นร่องเขาตรงกลางแล้วก็มีภูเขามีต้นไม้เขียวๆโอ้โหวิวดีมาก เฮ้ยมีมุมถ่ายรูปที่สวยเยอะเลยนะดาวเฮ้ยตรงนี้ก็สวยนะเนี่ยดาว เนี่ยมานั่งตรงนี้ดาว
อ๋อตรงนั้น
นี่ใกล้ๆเลยเนี่ยเฮ้ย มุมนี้เลยเอาวางนี่แหละไม่หายหรอก
ไม่ คงมีค่า
นี่แหละเข้าตรงนั้นเลยเอาเข้าไม่ได้เหรอ นี่ นี่ดาวนี่ตรงนี้นี่ โอ้ยเหมือนคุยกันบนหูเรื่อง
เอาก็ว่าจะไปบอสสีส้มนะ
นี่บอสที่สมในโลกไปตรงนี้ก่อนนี่เดี๋ยวให้ดาวเดินมาตรงนี้ มาดูว่ามุมนี้จะสวยไหมหันหน้ามาเลยก็ได้เฮ้ย นี่ เอาเมอโอ้โหใครเรียกใครเรียก <laughs> ยืนอย่างเดียวได้ นี่
มาโอบติล่ะหนาว
<laughs> นี่เป็นไงบ้างดา
ฟินว่า
ว <laughs> วิวสวยมากเนาะ คนก็สวยนะ นี่ <laughs> กินโนโมโตะ
เอาความจริงมาเปล่า
เดี๋ยวหันหน้ามาถ่ายรูปให้ ยืนดีกว่ายืนก่อน <laughs> เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน <laughs> ไม่ได้แกล้งตัวได้ดาวคือเขาสุดท้ายทายอยู่จะเหลือเท่ากันนางเองหันหน้ามาหันหน้ามาหนึ่งสอง มันงามแต่บอกก็ยังสโลว์
ก็ว่าอยู่นะก็ว่าตัวเองก็ส่วยเติบอยู่นะ
<laughs> นี <laughs> สวยเติบ <laughs> อย่างนะตัวเองก็สวยเติบ <laughs> มีใครรู้จักคำว่าสวยเติบบ้างครับ คอมเมนต์หน่อย <laughs> ดาวระดับสวยเติบเลยนะ เบิดมือแล้วเนาะกับกระจกนี่ มันใหญ่จริงอะ ใหญ่มาก เดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างล่างกันตรงโน้นนี่ เราเอาของวางไว้ตรงนี้ก่อน
อุ้ยตรงนี้ก็วิวสวยเฮ้ยข้างล่างก็มี
เฮ้ย มีที่นั่งเหรอ เออ ไอเราก็ไปนั่งอยู่ข้างบน
นี่ตรงนี้วิวสวย
เฮ้ย
เฮ้ยเขามีกระทะด้วย
เดี๋ยว <laughs>
หมูกระทะเหรอ
บ่แม่นหมูกระทะแล้วใจเย็นๆ
อ๋อ
เขาไปก่อไฟ
อ๋อ
โอ้ย หมูกระทะมาสั่น
ข้าวหมูกระทะเตาขนาดนี้นะกินได้เป็นแบบร้อย
<laughs> เฮ้ย นี่ สวยไหมทุกคน ใครว่าสวยบวก1มาเลยครับนี่ อันนี้อยู่ที่ซาปาเวียดนาม โอ้ย เกิดเลยดาวมุมนี่ กลางคืนเนาะ ดาวเนาะ น่าจะชิลเนาะ
ใช่ เขาก็ก่อกองไฟแล้วก็กินหมูกระทะ
เดี๋ยว <laughs> เหมือนเธอประพลเรื่องนี้นะ <laughs> ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
เรื่องกิน
เห็นธงเวียดนามด้วย หนึ่ง สอง อันนี้เป็นธงของเวียดนามนะครับ พอลมมามันสวยมากเลยเนาะ
ใช่
เออ
มันเย็นด้วยเวลาลมพัดอ่ะ
อากาศตรงนี้นะ ประมาณ 20 องศาเนาะ เราว่าประมาณนี้อากาศกำลังดี
อากาศ
เนี่ยกลางคืนเนี่ยมานั่งก่อไฟตรงนี้นะ น่าจะชิลมาก
นี่ดอกอีหยังก็สวยแท้
ดอกอะไรวะ
ดอกโป๊ยเซียนใช่ไหม
มีใครรู้จักบ้างเนี่ย ดอกนี้คือดอกอะไร
ดอกโป๊ยเซียนที่ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
สวยมากเลยอะ นี่ นั่นคนละโป๊ยเซียนนะ <laughs>
โอมจะเสกคาถา
เดี๋ยว <laughs> จักเป็นอย่าง
เราจะพาไปขี่รถเปิดประทุน
อยู่ไหนอะ
อยากขี่ปะ
ไป
บอกเลยว่า
เออไป
สิพาไปขึ้นรถเปิดประทุน
นี่ อุ้ย ดาวจะพาผมไปขี่รถเปิดประทุนครับ เชื่อได้ปะเนี่ยดาว ไม่รู้จะเป็นยังไง ไหนรถเปิดประทุนเธอ ใส่ โอ้
ไปค่ะ
เฮ้ย
ไปให้มันสุดมันไปได้แม่นบอ
<laughs> ไปได้ไหมเนี่ย เออ
เปิดประทุนเลยที่รักชอบบ่
<laughs> ขึ้นได้ปะโอ้ย เปิดได้ เอาขึ้นก่อน
มันก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กใช่ละ
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน เออ นั่นแหละ
อุ้ยวาสนาได้นั่งรถเปิดประทุนแล้ว
<laughs>
บุญดากแฮะ
บุญดากดาวแห้ง
ได้นั่งรถเปิดประทุนแล้ว
เดี๋ยวจะปิดประตู เดี๋ยวเอาเสื้อออก โอ้ย ประตูเสีย
มันสิกู
<laughs> เฮ้ย อย่างเฟี้ยวอ่ะ นี่ ไปไหนน้อง
ไปไหนก็ได้
<laughs> ผมมีคนขับ เออ มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ หนึ่ง สอง เปิดได้ปะเนี่ย อ้าวล็อกฝั่งนี้
ก็ได้
<laughs> ขึ้นไม่ได้
ก้าวขึ้น
<laughs> ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราลองขึ้นตรงนี้ข้างหลัง ถอดรองเท้าดีกว่า เดี๋ยวรถเขาเปื้อน <laughs> ผมถอดรองเท้าแล้วนะครับทุกคน
อุ้ยอุ้ยมันคือโยงลงแห้งแท้
เฮ้ย โอ้ย แม่นยังละสองผัวเมียนี่
ไป ไปทาง เวียดนาม
นี่
สตาร์ทว่าได้ยกขันยกไปสิ
เอ้า <laughs> ดาวหลุด หลุด
สายการบินมรณะแอร์ไลน์
<laughs> เออ ดูดิ อย่างเฟี้ยว ผมถอดรองเท้าขึ้นมา <laughs> อ่ะ เชิญครับท่านผู้หญิง โอ้
ว้า
ระดับนี่
ว
มีคนเปิดประตูให้
ปิดสิ
<laughs>
ค่อยๆค่อยๆมันสิโก
เฮ้ย เดี๋ยวไปตรงโน้น ตรงโน้น ข้างล่างเนี่ย เดินลงไปเลย เฮ้ย คาเฟ่ที่นี่สวยเนาะ แต่ละที่แบบเด็ดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวมานั่งชิลๆดูนะจะเป็นยังไง อุ้ยกลางคืนเนาะมานั่งผิงไฟชิลๆ น่าจะชิลมากเลยอะ เฮ้ย
ขอหมูกระทะเนี่ย
เออ
เป็นกระทะแล้วทำไมต้องนึกถึงหมูกระทะ
ทุกคนว่าสวยไหม เฮ้ย เอาผิงไฟผิงไฟ ไฟทิพย์ไฟทิพย์
อุ่นขึ้นมาทันทีเลย
<laughs> มาเลยถ่ายรูปให้ คือซาปาเนี่ยครับเป็นแหล่งรวมของคาเฟ่เลยนะครับ มีคาเฟ่เจ๋งๆสวยๆเยอะมากเลย แล้วส่วนใหญ่จะเป็นคาเฟ่ที่แบบวิวภูเขาเนาะ ใครชอบสายคาเฟ่นะแนะนำเลยนะครับ ซาปานี่แบบโหมีหลายที่เลย เฮ้ยสุดยอดมากเนาะวิวดีมาก
วิวสวยมาก นี่คือแบบเราถ่ายรูปแบบเพลินมากเลยค่ะทุกคน
นี่
แล้วน้ำมะพร้าวอร่อยมาก
<laughs>
เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ ใครที่มาซาปานะ แนะนำเลยเบสวิวค่ะทุกคน วิวดีจริง
เยอะเยอะเยอะ
แล้วอย่าลืมมานั่งรถเปิดประทุน
<laughs>